ผมใช้นะครับผมใช้ใบนะครับผมนะ ใช้ใบนะครับผมต่อไปก็ซอยจะไคร้นะครับผม ผม ข่าแก่นะครับผม ซอยเป็นแว่นๆนะครับผม ประมาณหนึ่งก้อนนะครับผม นี่ครับผมใส่ลงไปเลย ใส่ลงไป เทลงไปเลยนี่ผม แล้วแต่คนมักส้มนะครับผม ลงไปนะครับผม ใส่ลงไปจนหมดแล้วครับผมมันจะหยอบลงหันนะครับนะ
เอ๋ซ่า ชวนแดก ชาแนล มาแล้วจ้า
กราบสวัสดีครับผมเจอกันแล้วผมกับเอ๋ซ่าชวนแดกมาแล้วครับผมวันนี้เอ๋ซ่าจะมาทำเมืองเมืองครับผมวันนี้มายามค่ำคืนนะครับผมเนาะ นี่ผมมาทำนะครับผม แกงยอดมะไห่ครับผมใส่จิ้นควายครับผมแบบเมืองเมืองนะครับผมก่อนอื่นเรามาดูวัตถุดิบในการทำยอดแกงมะไห่กันเลยครับผม ผมวัตถุดิบส่วนผสมในการทำครับผมมีคนอร์นะครับเนาะ รสดีครับผม ผงชูรสครับผมนี่ครับผมออกมาแล้วครับผงชูรส จิ้นควายครับผม จิ้นควายนะเป็นจิ้นเศษนะผมกะปิครับผม กะปิครับรูปนี้เป็นด้านล่างนี่คือปลาร้าครับผมเนาะ มะเขือส้มครับผม มะเขือส้มนี่ยอดผักไห่ครับผมนี่ยอดผักไห่ครับผมมัดใหญ่ๆแล้วครับผม ต่อไปครับผมนี่จะเอาตำน้ำพริกครับผม ข่าจะไคร้เนาะแล้วก็ขมิ้นครับผมใบมะกรูดเนาะนี่ครับผมแต่เขาใช้ข่าขมิ้นแล้วก็จะไคร้เนาะมะกรูดที่เขาใช้นะครับผมมันมัดมาด้วยกันเนาะ นี่ครับผม หอมเจียมครับผม พริกแห้งครับผมแล้วก็สุดท้ายก็นี่ครับผมน้ำมันพืชครับผม ก่อนอื่นเรามาใช้นี่แหละครับผมยอดผักไห่แล้วครับผมแล้วเรามาตำน้ำพริกกันเลยครับผม ตอนนี้เรามาใช้ ผักไห่กันเลยครับผม นี่ครับผมใช้แล้วครับผมใช้ใบนะครับผมนะ ใช้ใบแล้วครับผมแล้วก้านอ่อนเราเด็ดยอดเลยครับผมนี่ครับผม เด็ดยอดเลยที่มันแข็งๆนี่เราเอาเข้าใบนะครับผมนี่ครับร้อนใบครับผม นี่ครับ ยอดผักไห่ผักไห่ครับผม นี่ครับอืม นี่ครับผมง่ายดีครับผมพูดได้เลยครับผม นี่ ง่ายดีครับผมแล้วยอดเรา ก็เด็ดทีหลังครับผมนี่ครับ ฉีดเรียบร้อยแล้วครับผม ใส่ไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับ พูดได้เลยครับผม นี่ง่ายดีครับผมยอดเขาก็เด็ดอีกครับผม นี่เรียบร้อยครับผมผมขอใช้สักครู่แล้วผมเดี๋ยวเรา มาตำน้ำพริกกันเลยนะครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็ใช้ยอดมะไห่เสร็จแล้วครับผมต่อไปเราไปตำน้ำพริกแกงยอดมะไห่ใส่จิ้นควายกันเลยครับผมไป ตอนนี้เราก็ใช้ผักไห่เสร็จเรียบร้อยครับผมต่อไปเรามาตำพริกกันเลยครับผมใส่กระเทียมครับผม พริกแห้งครับผมใส่เรียบร้อยครับตำลงไปแล้วครับผม ตำพริกกันครับผม นี่สูตรของเอ๋ซ่านะครับผมแกงมะไห่นะครับผมยอดมะไห่นะ แบบหม้อๆผมเข้าพริกเข้าเกลือนะ ครับผม ตามไปเลยครับผม ครับผมผมขอตัวตามสักครู่ครับผมเดี๋ยวเรามาใส่พริกฮะกะปิกันเลยครับผม ตอนนี้เราตำพริกก็พร้อมเริ่มจะละเอียดแล้วครับผมเอามาใส่กะปิกันเลยครับผมนี่ครับผม ใส่หม้อพอดีนะครับผม ใส่ลงไป ฮะครับผมฮะเป็นตัวนะครับผม มากๆครับผมแบบนัวๆ ใส่ลงไปนะครับผม มาต่อไปครับตำเลยครับผมตำส่วนผสม ที่เราใส่กะปิกับแห้ครับผมให้มันละเอียดเข้ากันกับพริกเลยครับผม ตำเข้ากันแล้วครับผมเพื่อแห้ มันเหลวแล้วเนาะเพื่อมาเข้ากับพริกแล้วครับผม ครับผมขั้นตอนต่อไปครับผม เรามาใส่จะไคร้กันเลยครับผม ครับผมต่อไปก็ซอยจะไคร้นะครับผม นี่ครับผม ซอยไปเลย สูตรไข่สูตรมันนะครับผมในการทำเนาะ ทุกที่พวกกับเหมือนกันนะครับผม ต่อไปครับผมข่าครับผมข่าครับผม ข่าแก่นะครับผม ซอยเป็นแว่นๆนะครับผม บางๆครับผมนี่ได้ตำง่ายนะครับผม ครับผมไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมต่อไปขมิ้นครับผม ขมิ้นครับผม นี่ครับผมใส่ลงไป ที่เรียบร้อยแล้วครับผม เอาก็ตามเพื่อนะครับผม ที่เราซอยไว้ครับผมเพื่อเลือกมันเลือกๆครับผม ให้มันเข้าในเนื้อเดียวกันเลยครับผม ตามไปเลย ตอนนี้เราตามก็สักครู่แล้วครับผมเนาะ ตาม ต่อไปครับผมนี่ครับผมความอร่อยครับผม นี่ครับ ปลานอครับผมตามใช้ในน้ำพริกเลยครับผม นี่ครับผม ประมาณหนึ่งก้อนนะครับผมตามไปน้ำพริกเลยครับผม ครับผมขอตามพริกสักครู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาคั่วพริก กับจิ้นควายกันเลยครับผม ผมตอนนี้เราก็ตำพริกเสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับผม ใส่น้ำมันลงไปแล้วผมไปคั่วนะครับเนาะน้ำมันเล็กน้อยนะครับผม ต่อไปแล้วครับผมพริกที่เราตำเสร็จแล้วครับผมนี่ครับผมใส่ลงไปเลย คั่วเลยครับผม ต่อไปครับผมจิ้นควายครับผม ใส่ลงไป คั่วมันหอมๆแล้วนะครับผม นี่ครับส่วนผสมพริกกับ จิ้นควายเข้ากันนะครับผมมาคลุกเคล้าเข้าเดียวกันนะครับผม ต่อไปครับผมใส่น้ำลงไปเลยครับผม นี่ครับผม ลงไปเหมือนเดิมครับผม ในโคกครับผมพริกที่เราตำนะครับผมเอาน้ำใส่ลงไปเลยครับผมนี่ครับผม เพื่อความอร่อยเนาะ แบบเมืองๆครับผมนี่ครับ น้ำในแกนโคกครับผม อย่าลืมนะครับผมในการทำอาหารนะครับผมน้ำในแกนโคกนะครับผม เป็นน้ำพิเศษนะครับผมที่ทำให้อร่อยครับผมไปใส่น้ำหม้อแกงเลยครับผม เทลงไปเลยนี่ ครับผมเดี๋ยวเรารอน้ำเดือดสักครู่ครับผมเดี๋ยวเรามาใส่ผักไห่กันเลยครับผม ครับผมตอนนี้น้ำเริ่มเดือดครับผมเอามาใส่กระส้มกันเลยครับผม นี่ครับผมผ่าครึ่งกันเลย นี่ครับผม ตั้งแต่คนมักส้มนะครับผมใส่ลงไปนะครับผม ครับผมใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมต่อไปเรามาปรุงรสกันเลยครับผม ต่อไปครับผมนี่ครับผมแป้งหวานนะผมหรือว่าผงชูรสนะครับผมใส่ลงไป เพื่อความนัว ความอร่อยตรงนี้ครับผมรสดีครับผม โอ้ครับผมเปิด ปาก รสดีสักครู่ครับผมได้ครับเนาะ ใส่ลงไปรสดีครับผม นี่เพื่อความอร่อยนะครับผม เอาคนส่วนผสมนะผมที่เราปรุงนะผม คนให้เข้ากันแล้วครับผม ครับผมเดี๋ยวรอให้ส่วนผสม เข้าในซึมซับในเนื้อ กินสักคำนะครับผมเดี๋ยวเรามาใส่ ยอดผักไห่กันนะครับผม ผมตอนนี้ที่เราปรุงไปที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะต่อไปเราใส่ยอดผักไห่ลงไปแล้วครับผม นี่ครับผม ลงไปแล้วครับผม ใส่ลงไปจนหมดแล้วครับผมมันจะยอบลงนะครับเนาะ นี่ครับผม ยอดผักไห่นี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมเนาะเดี๋ยวรอมันยอบเป็นอย่างดีนะครับผม เสร็จสิ้นแล้วเราจะใส่จานแล้วเราไปกินกันเลยครับผม ครับผมแกงยอดมะไห่เสร็จแล้วครับผมยอดมะไห่ใส่ จิ้นควายครับผมแบบเมืองเมืองสูตรของเอซ่านะครับผมครับผมเอซีทุกท่านซอข้าวซอป่ามากินกันเลยครับผม ครับสวัสดีครับผมเจอกับเราผมเอซ่าชวนแดกครับผมวันนี้เอซ่าแกงมะไห่เนาะแบบเมืองเมืองครับผมยอดมะไห่ใส่จิ้นควายครับผม สูตรของเอซ่าเองนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมเขาจะมากินผมขอขอบคุณนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตามกด subscribe ผมนะครับผมว่าไม่ว่าต่างประเทศก็ดีย่านเอเชียก็ดีหรือประเทศไทยก็ดีทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดผมขอกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับผม และอย่าลืมนะผมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกับเอซ่านะครับผม มาทุกท่านซอกคอซอกขามากินครับผม ยอดมะไห่ แบบขมๆน้อยๆครับผม ยอดมะไห่นี่มันมาเคยกินเลยนะครับผมนี่ครั้งแรกในชีวิตนะครับ ลองมากินดู อืม อืม มันสาบมันเนาะ จะคอยข่าขมิ้นด้วยเอาต่ำเนาะ ถ้ามีความขมของยอดมะไห่น้อยๆครับผมเหมาะ ผมน้อยๆผมชอบครับผมเหมาะแต่เหมาะว่า ยอดมะไห่ใส่จิ้นควายแบบเมืองๆครับผมมา อืม อืม เลยมันมีส้มๆน้อยๆนะผมเอามะเขือส้มฟาดตาเลยนะครับผม ไม่ย่อย ข้าวของนะครับผม คนเมืองเขาต้องกินข้าวยาวตีแนนว่าข้าวปากครับ ยังฮ้อนอยู่นะครับไม่ซีรู้นะ บดมาใหม่ๆแล้วครับผมเก่งเขาให้ โอ้โห สักตีเปิ้ลแกงหยอดมาให้นะสักตีเปิ้ลก็ใส่ปลาแห้งเนาะ แล้วแต่คนเขาจะทำเนาะ ได้หมดครับผมแต่ผมใส่จิ้นควายครับผม เหมาะเหมือนกันครับ อืม นะครับผม อืม แกงร้อนๆนะลำครับผม ใช้คำโตๆแล้วครับผม อืม ผมมักยอดมะไห่เนาะก็จะเอาใบมันแล้วก็ยอดนะครับผม เพราะว่าก้านมันเขาต้มมากระจ้างแล้วมันเหนียวครับผม ก้านมันแข็งครับ ครับผม เอฟ ซี ทุกท่านครับผม กินเสร็จเรียบร้อยครับผมยอดแกงยอดมะไห่ใส่จิ้นควายเนาะ มีความขมครับผมขมน้อยๆเนาะแล้วก็มีความส้มของ มะเขือส้มที่เราปาดซอยไปเนาะผ่ากึ่งผ่ากึ่งเนาะ แล้วก็มีครับผม สมุนไพรเนาะก็คือจะคอยข่าขมิ้นเนาะสับแล้วครับผม มีกลิ่นโชยมาอร่อยครับผม แกงยอดมะไห่ใส่จิ้นควายสามารถทำได้นะผมสูตรของเอ๋ซ่าเนาะอร่อยครับผม ครับผมก่อนอื่นผมขอขอบคุณนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตามกด subscribe ผมนะครับผมหมายว่าต่างประเทศก็ยังเช่นหรือประเทศไทยก็ดีทั้งเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดผมขอกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับผมแล้วก็ไปลืมอย่าไปลืมกันนะครับผมกดติดตามกด subscribe ผมแล้วก็กดกระดิ่งครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานหรือว่าทำคลิปต่อๆไปนะครับผมเพราะว่า เอฟ ซี ทุกท่านก็คือกำลังใจกับเอ๋ซ่านะครับผมคลิปหน้าจะก็ดีผมจะมาทำเก่งอย่างนะครับผมแบบเมืองๆเนาะ กดติดตามชมนะครับผม ช่วงท้ายที่ผมขอตัวลาไปก่อนครับเมนูนี้ครับผมแกงยอดมะไห่ใส่จิ้นควายขอลาตัวไปก่อนครับผมสวัสดีครับ เหมาะครับผมขมไม่น้อยครับผม แต่อร่อยครับผมเหมาะ สุดยอด